สวัสดีครับผม สวัสดี FC พ่อแม่ของน้องอินสูสุคน FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสุขุสุนครับ มาแล้วครับเข้ามานี่กลับสู่ภาวะปกติครับพี่น้อง น้องอิง ที่ไปทำการแสดงอยู่ ที่ว่าการอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง บรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วครับบ่ได้เมืองเช็คซาวด์2มื้อแล้วพี่น้องเฮา มื้อนี้บรรยากาศเก่าๆกลับมาแล้วครับเช็คซาวด์ คลิป หยุด2มื้อน้องอิงหยุด2มื้อในไล่เมืองคลิปเก่าพี่น้อง ในไล่เมืองคลิปเก่าๆครับ คลิปการแสดงคอนเสิร์ตของน้องอิงเก่า มื้อนี้กลับสู่ภาวะปกติแล้วเฮาบัดนี้เมืองเช็คซาวด์บัดนี้ ช่วงหัวค่ำเป็นกิจวัตรประจำวันของเฮาเด้ครับพี่น้อง ช่วงหัวค่ำเป็นเมืองน้องอิงเช็คซาวด์เด้ครับ วันที่25เนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าการอำเภอยางตลาด อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันที่26เมษายน67อบต.ไทยเจริญ อำเภอปะคำจังหวัดบุรีรัมย์ครับ วันที่27เมษายน67บ้านปราสาท อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันที่28เมษายน67บ้านเมืองบัว อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ29เดินทางครับ29เมษายน67นี่จะเป็นวันเดินทาง30เมษายน67ครับวันนี้ซอยอ่อนนุช46ครับ ข้างวงเวียนว่าซั่นว่าเขตสวนหลวงกทมครับ กทมอีกรอบหนึ่ง1พฤษภาคม67ข้างปั๊มปตท.นวนครตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับพี่น้อง ผู้ใดไก่มาได้ก็ไปให้กำลังใจน้องอิง กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้นะครับพี่น้องเนาะ นี่คิวงานกันครับเดือนเมษายนนี่นะครับพี่น้องต่อเนื่องในเดือนพฤษภาคมที่1เป็นวันแรงงานนะพี่น้องเนาะหยุด พอดีเลยครับ <coughs> แถวนวนครนะพี่น้องคนอาญะเทแน่นอน อยากได้ทะเลดาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ สนามนวนครเนาะ <coughs> คนหมื่นกว่าหน่อยไหมคนหมื่นสองหมื่นนี่ ทะเลดาวคือสวยงามเนาะ สนามนวนครนี่ อยากให้บอสโจสั่ง ประวัติศาสตร์อยู่เลย สนามนี่25คืนนี้ครับ <coughs> คืนนี้25อำเภอยางตลาดนะครับเนาะ นี่พี่น้องน้องอิงท่านได้ขึ้นเวทีท่านได้ขึ้นหานี่ครับมื้อนี้ ในเงินเกือบ50,000แล้วพี่น้องน้องอิง น้ำบาวโทนนี่ก็ หลายหมื่นแล้ว น้ำเสียนนอีกค่าทางองอิง10,000อีก สุดยอดเลยครับ น้องอิงบ่ทันได้ขึ้นหันขึ้นเวทีพี่น้องรับเกือบ50,000แล้วมื้อนี้ไป หน้างานอีกพี่ครับพี่น้อง ไปหน้างานลงรถตู้ได้เงินอีกเด้ เช็คซาวอีก ช่วงคอนเสิร์ตอีก ช่วงล่ำเรื่องอีกโอ้ยมื้อนี้ หลายหมื่นมื้อนี้ ขนาดบ่ทันได้ ทำการแสดงครับมื้อนี้ครับได้หลายหมื่นแล้วน้องอิง มื้อนี้ซวยไปฮอดหน้างานพี่น้องเอาไปเช็คซาวด์อีกบัดนี้ สุดยอดครับ นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน ได้พักผ่อนเต็มที่ครับสำหรับน้องอิง2 มื้อได้พักผ่อนเต็มที่เนาะ ชาร์จแบตเต็มที่ มาแรงจวดจาดแท้มาแรงจวดจาดฟาดบึ้มแท้มาแรง น้องอิงเสียงใสกิ๊ก กลับไปบ้านเพิ่นก็ได้ไลฟ์สดคุยกับพ่อแม่ FC ร้องเพลงไลฟ์สดให้พ่อแม่ FC ได้ฟังนะครับสำหรับน้องอิง พ่อให้หายคิดถึง เพราะว่า2 มื้อมันนี่เหงาซะเหลือเกินครับพี่น้อง บ่ได้เมือง เช็คซาวด์เลยเฮา มื้อนี้ละสิได้เมืองเช็คซาวด์กับมื้อนี้แหละครับ วันที่25แล้วยาวๆเลยบัดนี้ จนฮอดวันที่1พุ่นล่ะครับ แล้วก็มื้อนี้บอสโจก็ยิคือว่าสิเคลียร์ครับมื้อนี้บอสโจวันที่25แม่นบ่พี่น้อง คือบ่ทันได้เห็นเพิ่นโพสต์อิหยังอยู่ สิเคลียร์ประเด็นดราม่าบ่หรือจั่งใดทันเห็นบอสโจโพสต์เลย Facebook แล้วก็มีคุณยายคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี่แหมเห็นคลิปพ่อเอก อยู่ทางบ้านเพิ่นนะทางศรีสะเกษ เพิ่นว่าเพิ่นท่องคาถาอุ๋งอิ๋งนี่เพิ่นก็มีแรงขึ้นมี คล้ายๆว่า จั่งใดล่ะ อาจสิ บ่ถึงกับเซานั่นน่ะพี่น้องแต่ว่าทุเลาขึ้นนะมีหายเจ็บหายปวดว่าซั่นเพิ่นว่า ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งเมื่อวานนี่ยายคนหนึ่ง มันไข้ขึ้นนะพี่น้องเอาง่ายซะมันไข้ขึ้นนะครับ เพิ่นเลยมาหาอุ๋งอิ๋งเมื่อวานนี่สุดยอดบ่พี่น้อง เพิ่นท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วเพิ่นไข้ขึ้นนะ อาการป่วยของเพิ่นจังซี่นะพี่น้องเพิ่นก็ไข้ขึ้นเพิ่นก็มาหาน้องอุ๋งอิ๋งฮอดเรือนห้วยไหว้ฮอดน้องอุ๋งอิ๋งพู้นแหล้วน้องอุ๋งอิ๋งว่าบ่ได้ ไหว้บ่ได้คุณยาย น้องอุ๋งอิ๋งว่า อย่าเฮ็ดแบบนั้นน้องอุ๋งอิ๋งว่า ให้น้องมาผูกแขนน้องอุ๋งอิ๋งแหล้ว น้องอุ๋งอิ๋งผูกแขนให้พร้อม มาขอพรจากน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่า เวลาท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วเพิ่น ดีขึ้นนะอาการดีขึ้นนะเว้าภาษานี้ซะอาการดีขึ้นจังซี่นะ นี่เขาเอิ้นว่า น้องอุ๋งอิ๋งนี่เป็น
แรงบันดาลใจ
แรงยารักษาทางใจพี่น้อง <laughs> อีหลีเลยครับ คล้ายๆว่าเขามีกำลังใจนะพี่น้องเนาะเห็นบ่ บอกในทางวิทยาศาสตร์เนาะ พอได้เบิ่งน้องหญิงแล้ว ได้คิดถึงน้องหญิงแล้วมีกำลังใจนี่เอิ้นนะยาใจพี่น้องยาใจ
สวยมากเลย
ยาใจครับ มีแรงบันดาลใจ ให้มีกำลังใจมีแรงฮึดขึ้นสูงสินะพี่น้องมันก็สิ สวงเด้บัดนี้เป็นหยังก็ได้ เป็นไข้เป็นป่วยนี่ก็สวงมีกำลังใจย่างได้พู้นแหล้ว นี่เอิ้นว่ายาใจครับพี่น้องเนาะ น้องหญิงเนี่ยเป็นยาใจให้หลายคนนี่ครับ เป็นยารักษาทางจิตใจนะพี่น้องเนาะ ให้เข้มแข็ง เพิ่นว่าเพิ่นท่องคาถาอุ๋งอิ๋งแล้วเพิ่นส่วงเนาะเพิ่นไข้เนาะ คุณยายว่านี่เพิ่นมาหาน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ บ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้ครับ มีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายอย่างเลย คันของแม่เสนนท์ก็คือว่าที่ดินนั่นแหละครับพี่น้องเกี่ยวกับที่ดินแหละคาถาอุ๋งอิ๋ง <coughs> อยากได้ที่ดินแปลงงามๆจังไดบุเพิ่นว่า ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งสำเร็จ โอนมาทางแม่เสนนท์อีก10,000ครับ เห็นบ่พี่น้องสุดยอดบ่ท่านได้ขึ้นห้านอยู่พี่น้อง ไปแล้ว50,000 60,000แล้วน้องอิง สวยไปฮอดหน้างานอีก สุดยอดครับ จะได้เฮา FC ก็ต้องเหนียวแน่นนะครับพี่น้อง FC พ่อๆแม่ของน้องอิง FC พลังเงียบ FC พลังมืดพลังบวกอีหยังก็ ยังเหนียวแน่นกับลูกสาวครับพี่น้องยังเชียร์น้องอิงต่อไปเฮา อย่าท้ออย่ายอมแพ้ครับพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิไปเลิกเชียร์หรือเลิกติดตามบ่ได้ครับพี่น้องต้องติดตามครับมาถึงปานนี้เราต้องติดตามคือเก่าครับพี่น้อง บ่แม่นว่าไปบอกว่าเพิ่นด่ามงด่ามาหลายจั่งซั้นสิไปเชียร์วงอื่นจั่งซั้นซี้บ่แม่นครับบ่ถูกต้องครับพี่น้อง <coughs> เฮาต้องหนักแน่นครับเชียร์ลูกสาวคือเก่าครับพี่น้องเชียร์น้องอิงคือเก่า เฮาได้เชียร์มาปานนี้เฮาก็ต้องเชียร์ให้พู้นล่ะเป็น10-20 ปีพู้นครับพี่น้อง
ดราม่ามีทุกวงการ <coughs>
เฮาบ่ต้องไปใส่ใจหรอกครับดราม่านิดๆหน่อยๆเรื่องซั้นน่ะปล่อยผ่านครับพี่น้องเฮาโฟกัสแค่น้องอิงพอครับ
แม็กซาลิงดราม่าหลาย
เฮาโฟกัสน้องอิงแล้วก็เป็นกำลังใจให้วงให้องค์กรเพิ่นนำครับพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพง เชียร์บอสโจนำครับ เชียร์คือเก่าครับหนักแน่นครับ FC พลังเงียบเชียร์น้องอิงคือเก่า ยืนอยู่เคียงข้างน้องอิงคือเก่าครับพี่น้องสำหรับ FC พลังเงียบครับสวัสดีครับผม
เนี่ย